นี่คือครอบครัวที่หาทำมากชอบทดลองวิทยาศาสตร์กับลูกๆในครอบครัววันหนึ่งครอบครัวนี้สร้าง ยู เอฟ โอ ขึ้นมาเว้ยแล้วในขณะที่พวกเขากำลังปล่อย ยู เอฟ โอ ขึ้นไปบนท้องฟ้าลูกชายคนเล็กของเขาติดไปกับ ยู เอฟ โอ ลำนั้นด้วยทำให้เป็นข่าวหน้าหนึ่งข่าวถ่ายทอดสดทุกสำนักคนเอาใจช่วยกันทั่วโลกเรื่องของเรื่องก็คือครอบครัวนี้ทำการทดลองอย่างที่ฉันเล่าให้ฟังแต่จังหวะที่เขากำลังจะปล่อยยานขึ้นไปตอนนั้นเนี่ยเหมือนพี่ชายนะคะเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยอยู่ข้างใต้ฐานแล้วก็ไม่ได้เห็นน้องอีกเลยซึ่งจังหวะที่ปล่อยยานนั้นขึ้นลอยไปบนฟ้าแล้วสักพักไอ้คนพี่มันก็บอกว่าพ่อพ่อน้องน่าจะอยู่บนยานน้องติดไปกับยานด้วยตอนนั้นอีแม่อีพ่อด้วยความที่แบบว่าตกใจมากโทรไปบอกค่ะเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการบินโทรไปบอกตำรวจโทรไปบอกสำนักข่าวทำให้ตอนนั้นค่ะทุกคนในประเทศต่างระดมการช่วยเหลือแล้วก็ตามหา ยู เอฟ โอ ลำนี้ซึ่งภาพ ยู เอฟ โอ ที่มันลอยอยู่บนท้องฟ้านึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้ามันมีเด็กอยู่ในนั้นเนี่ยเด็กมันจะรอดได้จริงๆหรอเอาเป็นว่าถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อตามไปดูต่อกันได้ค่ะในสารคดีซีรีส์ชุดอภิมหาวายป่วงสมชื่อเรื่องมากตอน Balloon Boy ตอนนี้มาพร้อมพากย์ไทยด้วยนะคะบอกเลยโคตรพีคไหนใครเคยดูสารคดีชุดนี้บ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านหน่อยนะ